วิธีการต่อปลั๊กหลังจอ Android นะครับผม ก็อุปกรณ์ก็จะมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูที่ตัวแรกเลยครับ ตัวแรกตัวนี้จะเป็นปลั๊กสายไฟนะครับผม ก็จะเสียบตรงหลังจอตรงนี้นะครับ ถัดไปครับจะเป็นปลั๊กสายสัญญาณนะครับ พยายามสังเกตดูเขี้ยวครับ วิธีการดูเขี้ยวก็ดูครับมันจะมีตรงช่องนะครับ ให้เอาไว้ใส่เขี้ยวนะครับ เอาไว้ล็อกนะครับ ก็พยายามดันเข้าไปแน่นๆครับ ถัดไปครับก็จะเป็นตัวปลั๊กกล้องถอยนะครับผม ก็ตัวนี้ก็จะอยู่ข้างล่างนะครับ ถัดไปครับจะเป็นตัว USB นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น 6 พินนะครับ ก็จะอยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับผม อยู่ข้างๆกันเลย พยายามเล็งนะครับ หา นะครับ เข้าล็อกพอดี ต่อไปครับก็จะเป็นตัว USB นะครับ ก็ให้มา 2 ตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว 4 พินครับ ก็ดันเข้าไปครับ แล้วก็พยายามเอาเขี้ยวล็อกนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นตัว GPS นะครับ ก็ให้หมุนเข้าตรงนี้เลยครับผม หมุนเข้าไปแน่นๆเลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็แนะนำนะครับ GPS ก็ให้ติดตั้งไว้ข้างนอกนะครับผมบนคอนโซลรถนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับการต่อปลั๊กหลังจอ Android ครับ